มันเคาะอย่างนี้รู้เลยสัตว์ อืม ว้าว มันไม่มาหากูสักทีว่ะแชท เป็นที่อะไรวะ มันต้อง มันให้กูฟรีใช่ไหมโอเค เพราะว่าคนอื่นป่านนี้แม่งมาแล้ว มันก็เคาะปงเปงปงเปงเพียงกระดิ่งแม่งอะระฆังควาย ปิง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  ปิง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  Friendly Wraith แน่ๆเลย เพราะกระดิ่งขนาดนี้ต้องเป็น Friendly Wraith เช็ค กิวเช็ค เช็ค มันต้องให้กูให้ให้ point ฟรีแน่เลยสัตว์ แล้วแม่งก็จะมาฆ่าเราทีหลัง กูเชื่ออย่างนั้นแชท กูเคยเห็นคนเขาเล่นมาก่อน แม่งจะมาฆ่าเราทีหลังเว้ย เฮ้ยทำไมมึงตัดผมอะ เดี๋ยวแม่งจะมาฆ่าเราเว้ยดูนะ มึงดูของแชทเดี๋ยวมึงดู เฮียแม่งทำลายฮุกทิ้งเลยอู้ อู้ ฮุกไอ้เหี้ยโดนฟันทั้งหนึ่งคน คือถ้ามันเคาะถ้ามันเคาะกระดิ่งแล้วมันก็หายตัวหายไป หายตัวหายไปหายมาอย่างเงี้ยมันก็จะได้ point เหมือนกันเว้ย หายหายได้ point ล่องหนแล้วได้ point ออกออกจากล่องหน เวลาเจอ survivor อ่ะมันเล่นอย่างเงี้ยแม่งเอา point ไอ้สัสปั๊มตัดตัดปั๊ม point โคตรโคตรกูอยากได้อย่างเงี้ยมานานแล้ว เหี้ยเกือบระเบิดใส่หน้าละ สองเครื่องน่าจะพอมั้งฮะ เหมือนแม่งให้กูได้ point ฟรีไงไม่รู้แต่กูก็ชอบว่ะ กูได้ว่าเอาไปวันอ่ะได้ perk เยอะ ติงตองติงติงตอง นี่คือ Friendly Wraith นะทุกคนไอ้ที่มันเล่นอยู่เนี่ยมันไม่มาฆ่าแล้วที friendly เข้าใจคำว่า friendly ปะ เดี๋ยวมาจัดการที่หลังถ้าแม่งอยากจะทำนะ แต่บางครั้งแม่งก็ไม่ทำ มันเคาะอยู่ที่ไหนวะกูไม่ได้ยินเลยเนี่ยเอ้ยกูได้ยินแต่กูมือแม่งอยู่จุดไหน เฮ้ย คือถ้ามันอยากให้ friendly นะคือคือถ้าเราถ้าเราได้ point พอดีถึงเราตายยังไงยังไงก็ rank up อ่ะ ไอ้เฮียแม่งทำลาย hook หมด <laughs> hook หาย hook หายมาเลย ยกเว้นตรงนั้นแน่นอน ตายแล้ว มันเคาะอยู่แถวไหนวะไอ้สัตว์ คือไม่ต้องเงี้ย แล้วฮุกอยู่งั้น เรามาทำด้วยกันดีกว่าเนาะ เรามาทำด้วยกันดีกว่า ไอ้เฮียอยู่ไกลมาก กูเพื่อนพูดกูวิ่งไปก่อนแล้วกันโอเค อ๋อเก็บ point อ๋อเก็บ point โอเคโอเค เขา friendly เขาไม่ทำอะไรเราเก็บ point เก็บ point สัตว์ เก็บ point เก็บ point โอเค level up level up ปั๊ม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  เดี๋ยวเวลาเล่นเล่น Dead by ได้ยินเสียงระฆังอย่างงี้นะรู้เลยแม่งให้ point ฟรี หรือไม่งั้นแม่งก็กวนตีนหลอก ระวังไว้แล้วกันแต่อย่างนี้ก็ดีเต็มเลยตัด rank up แล้วเย้ กูทำลายไม่ได้อะกูไม่มี perk อะ เสียใจอะ กูเปิด exit ได้ไหมเนี่ย มันเคาะอยู่ตรงไหนวะ ได้ point ฟรีอะแชทดีปะล่ะ อืมเอาหายไปแล้ว นั่นไงประตู ตู้อยู่ตรงนั้นตู้อยู่ตรงนั้น ตู้อยู่ตรงนั้น point นั่นกูเต็มหลอดแล้วอ่ะ นั่นไงไอ้เหี้ยนั่นก็โดนฆ่าตาย บอกแล้ว มันจะ friendly ตอนตอนแรกๆอ่ะ <laughs> น่า generator แม่งน่าจะเปิดหมดแล้วอ่ะ ไอ้สัตว์ ว่านะแจ๊ด ป่ะ พอยพอยัง อืม เชื่อพอยพอยัง เปิดอีกประตูหนึ่งดีกว่าป่ะ โลภนี่คือการโลภโลภเหี้ยๆเปิดแม่งทุกประตูเลยเดี๋ยวดูนะ All door open All door open เดี๋ยวมึงดู คือแม่งฟันแล้วคนนั้นคือแม่งฟันแม่งฟันทุกคนแล้วนะก็มีคนใดคนหนึ่งฮิวแล้วแม่งก็เก็บ point กันเห็นป่ะฟันแล้วไอ้เหี้ยนั่นก็ฮิวแล้วแม่งก็ได้ point เก็บ point ปั๊ม point เต็ม max แล้วว่ะ มัน แล้วไม่มี generator ให้ทำแล้วอ่ะ มีวะ ไม่มีแล้วกูเต็ม max แล้วกูทำ generator ไงกูไม่ได้ point อ่ะมันเต็มหลอดแล้วเต็มวงกลมสีแดงยังเขียนมันพิมพ์ว่า max ไปละ bye มันปั๊มกันอยู่ที่ไหนวะกูไปดูบ้างดีกว่าวะกูสงสัย ฮัลโหล นั่นไง มันไล่ไปไหนเอ้า เฮ้ยฮัลโหล นี่ไง เอ้าไอ้เหี้ยงง อ๋อนี่ไงได้บอยเห็นไหมได้บอยได้บอย ฮิวกูหน่อยเถิด ถ้ามันล่องหนแล้วมันก็เอาทำไปเรื่อยมันก็ใจนี่ มันก็ได้ point กันเราก็ได้ point อ่ะกูก็ได้ point อ่ะแล้วกูก็ช่วยมันนะมันตีมันก็ได้ point อ่ะ โอเค กูเจ็บไอ้เหี้ย โอ้โห ปั๊ม point แล้วตัดว้าวดีมาก ตัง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 กูก็ได้ point อีก เอา ไอ้เหี้ยนั่นออกไปแล้วอ่ะ เสียใจอ่ะ เอาโดดดีกูไม่ได้มอง เอาโดดดีกูไม่ได้มอง คือตายยังไงกูก็ rank up อ่ะ อ่ะ เฮ้ยจะเต็มแล้วจะเต็มหลอดแล้วเต็มหลอดหมดแล้ว ยังนี่หว่า เหลือตรงนั้น แม่งโคตรปั๊มโคตรของโคตรปั๊มเลยสัตว์ ไปไหนอ่ะ เฮ้ยเขาปั๊มมันอยู่มานี่แล้ว โอเค เขาปั๊มมันอยู่ไม่เห็นหรอมาเดินต่อไป เดินตามเข้าไปไอ้เหี้ย อืม ดูดคุ้ยหน่อย เรสจ๋าขอดูดคุ้ยหน่อยแม่งปั๊มมากูปั๊มมั่งดีกว่า ปั๊มโอ๊ยหนีอ๊ะ โอ้ได้พอยโอ้ยได้แค่สี่โอ้ได้สามร้อยเจ็ดสิบห้า <laughs> หนีเฮ้อ หนีหนีเฮ้อ ไม่พอยไม่ขึ้นว่ะที่อะไรวะเนี่ย งง ขึ้นแล้วเว้ย distraction โอเค ฟันกูอีกแล้ว what the fuck หิวแล้วหน่อย แห โคตรปั๊มปั๊ม <laughs> หนุกหนุกหนุกอะไรจัดปั๊มมาสนุกเลยเหี้ยพอยกู อยู่ไหนอะ ฮะ ฮัลโหล ไปแล้วเหรอโอเค เอา ไอ้เหี้ยฟันจนตาย <laughs> กูว่าไม่ใช่ละ นั่นไง What the fuck <laughs> โคตรขำเลยอ่ะ เห็นบ้านบอกแล้วมันยังไม่ friendly ตอนสุดท้ายเว้ยแชท กูบอกมึงแล้ว เย้กูรอดคนเดียวเว้ย ไอ้เหี้ยสองคนนั้นตาย สวย สวย ไอ้เหี้ยสองคนนั้นตายตายแน่นอนไม่เหลือ ไอ้เหี้ยเกือบได้สองสองสองแรงเอ้ย สองสองจุดแล้วอะไอ้เหี้ยตามซะเยอะเลยสัตว์ ง่า เต็มสองอันอะคิดดูดิเต็มสองอันอะ พอยได้มากสุด ไหนดูดิ ลองเข้าดูเขาตายไหม อีกคนหนึ่งไง ต่อตายห่างกันหมดแล้ว เฮีย หนึ่งร้อยกูก็รอดวะ เอาสามรอบโอ้จำผิด ว่าสี่ลืมไปกูไม่ใส่ add-on นั้น เฮ้อ ถ้าเราเล่นเป็น Survivor ว่าเราเห็นเอ่อผี blink blink มาแล้วเว้ยแม่งแบบจะน่ากลัวสัสเลยเหมือนกูดูหนังผีไทยอ่ะ ไอ้เหี้ยไกลเกินไปแล้วไอ้ดอก อ้าวตัว อย่าเพิ่งไป ตัว ตัวตัว โอเคเอาไว้บ๊ายบาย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 เอาไว้ เดี๋ยวเขาก็มาช่วยกันโถ่เรา อย่ามาลงแบงล่างว่ะ ไอ้เหี้ยแม่งแม่งไม่ ไม่แกว่งไปแกว่งมาด้วยว่ะ เพิ่งจะมาทำตอนเนี้ยนะโหสายแล้วมึงเอาเหี้ยตรงนี้ มันจะเสร็จแล้วว่ะ อ้าวมึง อ่ะเดี๋ยวลองจับแล้ว blink ดูนะกูว่าแม่งไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะกดแล้วเนี่ยไม่ได้ ไอ้นี่แม่งไม่ฉลาดเลย ไม่คิดว่ากูจะ blink มาจับมึงหรือไง แล้วเขาก็ตายไปอย่างรวดเร็ว ขอบคุณ perk Iron Grasp ที่ทำให้ผม จับแม่งอยู่หมัด เออยู่ไหนกันแล้ว สามอัน โอ้เสียใจ อยู่ไหนกันแล้วอ่ะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเอาเฮียตายแล้วเหรอผมแม่งไม่มาช่วยเพื่อนเลย <laughs> เล่นกันโคตร เห็นแก่ตัวเลยวะ <laughs> อ้าวหายตรงนี้ เอยูอยู่ไหนเหรอ หายวะเฮ้ย รู้สึกว่าตั้งแต่เล่นตัวนี้มาแม่งกูไม่ค่อยจะได้พังไอ้พวกพาลอตเลยว่ะ สองคน เออ สองคนมือใหม่ตายหาแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่มือมือโปรนะสองคนไอ้สัตว์เลเวลยี่สิบเก้าสี่สิบ เล่นเป็นใช่ไหม เป็นใช่ไหมมึงอยู่ไหนกัน เดี๋ยว Nurse มี perk ที่แบบว่าเวลาคนหิวเนี่ยแม่งมองเห็นด้วยสัตว์โคตรโหด ไม่อยู่อ่ะ แฮ่ไอสัตว์แถวนี้ แง่ไอสัตว์รู้ดีด้วยมึง อ้าวแม็ก แม็กโดน body block อ้าวเฮีย body block ไม่ได้ควย โอ้แม็กมึงเอ้ย อีดอก อ้าวเฮีย โอ้โหบรรลัยแล้วกู ขวามือ ข้างบน ไอ้เฮียอยู่ไหนวะ ไอ้สัตว์แม็ก นั่นไง ฮัลโหล ฮัลโหล baby เออ คนสุดท้ายนี่จะเข้าแฮชใช่ไหม เออ เข้าเข้าเออกูไม่แคร์ มึงว่าเป็นได้ไหมแชทว่าแม่งจะมาเข้าตรงนี้ไอ้เฮียเนี่ย หรือแม่งก็ไปช่วยสัตว์นั่น เอาเฮียนั่นตายนี่หว่า โอเค โอเค คนนี้จะรอดหรือไม่ แม่งเล่นเห็นแก่ตัวกันมากไอ้เหี้ยแม่งไม่ช่วยกันเลยอ่ะมันได้พอยอ่ะเข้าใจว่ามันได้พอยอ่ะไอ้สัตว์ เออกูตกใจเหมือนกันไอ้เหี้ยกูก็งงเกิดเหี้ยอะไรขึ้น อ้าว กูตกใจจริงๆใจเฮ้ยเหี้ยอะไรวะ <laughs> ตกใจสบายเลย <laughs> นี่มันนี่เหรอ ตกใจ อีโอ้ยใจโอ้ย โอ้ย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 ทิมหอยโอ้ยโอ้ยอ้าวทิมหอยแข็งอ้าวเอาปิดอ้อขึ้นมาโดนขาแมงมุมแทงอ้าวฟินของวันนี้ เหี้ยไปแล้ว วิว จี จี no one escape สิบเอ็ดแล้วเว้ย <laughs> แม่งว่ากันเองเลยนุบทุกคนฆ่าตัวตายหมด <laughs> ก็จริงอะ <laughs> แต่มึงไม่ช่วยใครเลยอะ เฮีย เฮีย ดูดิ <laughs> ทุกคนตกแรงหมดเลย